สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูปาริดากุลภัทรเมธากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สอนวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน รหัสคสองสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง วันนี้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องจำนวนจริงค่ะ นี้ ความรู้เดิมของเราจะต้องนำมาใช้ในชั่วโมงนี้บ้าง แต่ก่อนที่เราจะเรียนครูอยากจะเตรียมความพร้อมเราฝึกสมองสักสองข้อดีไหมคะ ค่ะ ภายในหนึ่งนาทีถ้าใครทำทันสแตมสามดวง โอเค อ่าทีนี้ตัวเลขที่ครูจะเอามา กลุ่มหนึ่งชอบเลขอะไร
สี่ครับ
เลขสี่อ่ากลุ่มหนึ่งชอบเลขสี่ กลุ่มสอง เลขสาม กลุ่มสาม ชอบเลขห้า กลุ่มสี่ เลขเก้า เอา ห้าสิบสี่อ่าจับเวลาหนึ่งนาทีใครทำทันภายในหนึ่งนาทีสแตมสามดวง โอเคสามห้าเก้าเจ็ดคำตอบคือ ห้าสิบสี่ ดูนะคะว่าเพื่อนเขาบวกลบคูณหารถูกไหมเขียนตัวใหญ่ๆสักนิดนึงเออเพื่อนจะได้มองเห็น ต้องใช้ให้ครบทุกตัวนะคะห้าตัวที่ที่เรากำหนดมา แต่สามารถถ่าย วิธีอื่นแต่ได้คำตอบแบบนี้ไม่เหมือนเพื่อน มีไหมคะอ่ามารับมารับสแตมป์โอเคติดกันก็เอาคืนมาด้วยให้ความมีความซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะอ่าอ่าข้อที่หนึ่งผ่านเอาอีกข้อหนึ่งเนาะ ข้อนี้ให้เวลาสักสิบวินาทีพอ อ่าสิบวินาทีใครได้ยกมือโอเค อ่าเราจะพยายามกวาดสายตาให้ให้ทัน สามสิบห้ายกกำลังสองได้เท่าไหร่
อย่าเพิ่ง
ได้
พันสองร้อยยี่สิบห้าค่ะ
หนึ่งพัน สองร้อย
สองร้อยยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าภายในสี่วินาทีไหมคะ
ครับ
ได้ถูกต้องไหม
ถูกครับ
ถูกต้องทำไงถึงรู้ว่าถูก
เอา
เอาห้า
สามไปคูณสี่
สามไปคูณตัวเลขที่มากกว่ามันอยู่หนึ่งเป็น
สิบสอง
สิบสองแล้วเติม
ยี่สิบห้า
อ่ายี่สิบห้าต่อท้ายอันนี้คิดได้เร็วเฉพาะลงท้ายด้วยยี่สิบห้าเอาเอารับสแตมป์สองดวงนักเรียน จำนวนตรรกยะใครบอกความหมายได้ถูกต้อง อ่ะถ้าไม่รู้ครูสามารถให้เราสืบค้นได้จากเน็ตจากหนังสือภายในหนึ่งนาทีถ้าเราตอบถูกรับสแตมป์อีกสองดวงนะคะอันนี้เป็นศิลปินขี้ไปก่อนยังไม่ได้เป็นกลุ่มนะคะศิลปินเดียว โอเคไหมจำนวนตรรกยะ คืออะไรอันนี้คือคิดว่าน่าจะเรียนมาจากม หนึ่งแล้ว อ่ะคนนี้ก่อนอ่ะกลุ่มกลุ่มห้า
จำนวนตรรกยะคือจำนวนที่เขียนแทนได้ด้วยเศษส่วนเอส่วนบีเมื่อเอและบีเป็นจำนวนเต็มที่ บีไม่เท่ากับศูนย์
อ่ะของคนอื่นมีไหม
จำนวนตรรกยะคือจำนวนที่เขียนแทนด้วยเศษส่วน เอส่วนบี เมื่อ เอ และ บี เป็นจำนวนเต็มที่ บี ไม่เท่าศูนย์
เรายกตัวอย่างจำนวนตรรกยะมาคนละ เอากลุ่มละดีกว่าเนาะกลุ่มละหนึ่งจำนวนเอาจำเอากลุ่มที่ห้าก่อนดีกว่า แต่ละกลุ่มลองลองประชุมกันก็ได้นะคะว่าตัวแทนเราเราน่าจะเอาตัวเลขอะไร สิบห้าส่วน
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด กลุ่มสี่กลุ่มสี่ กลุ่มสี่มาหนึ่งตัวเร็ว คือจำนวนที่สามารถทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้พวกเราก็เลยหามาแต่ทำไมกลุ่มหนึ่งเป็น ทศนิยม เปลี่ยนเป็นเศษส่วนได้ไหมคะ ได้ได้เท่าไหร่เพื่อนได้เท่าไหร่คะ ได้สามครูถามว่าเลขสามเป็นจำนวนตรรกยะไหม เป็นไหมคะ เป็นหรือไม่เป็น ตอบดังๆให้มั่นใจ เป็นเพราะ เอานิยามเมื่อกี้ที่เราบอกความหมายมาจากนิยามเราบอกว่า ตรรกยะสามารถเขียนให้อยู่ในรูป
เจ็ด
เศษส่วนได้เอ๊ะเลขสามเขียนได้ไหม เขียนได้ เยอะไหมที่เขียนได้เลขสามอ่ะ เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนอ่ะ ได้ไหม เก้าส่วนสามได้สามไหม ยี่สิบเจ็ดส่วนเก้าได้สามไหม ได้ไหมโอเค เพราะนั้นอันนี้อันนี้เป็นจำนวนเต็มใช่ไหม มันเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้ไหม ได้ บอกสามคนเล่นสแตมคนละสองดวงเลยนะ
จำนวนที่
จำนวนที่ไม่สามารถเขียนแทนได้ด้วยทศนิยมซ้ำหรือเศษส่วนค่ะ
แทนด้วยเศษส่วน
ที่สามารถหรือไม่
ไม่ครับ
ไม่ค่ะ
อันนั้นมันเป็นอะแล้วลูกยังไม่ถึง <laughs> จำนวนตรรกยะสรุปอีกครั้งหนึ่งคืออาบอกเขาดังๆที่ที่เราของเรา
จำนวนที่เขียนแทนได้ด้วยเศษส่วน
จำนวนที่เขียนแทนได้ด้วยเศษส่วน
อ่าจำนวนที่สามารถเขียนแทนได้ในรูปเศษส่วนทีนี้ไอ้เลขศูนย์เนี่ยมันจะเป็นตรรกยะหรือไม่เป็น เป็นหรือไม่เป็น ศูนย์ส่วนหนึ่งได้เท่าไหร่
เป็นค่ะศูนย์เป็น
ศูนย์ส่วนหนึ่งได้เท่าไหร่
ได้ศูนย์
ได้ศูนย์ ศูนย์ส่วนห้าได้เท่าไหร่ ได้ศูนย์เขียนเป็นเศษส่วนได้ไหม ได้ไม่ได้ ได้เพราะฉะนั้นเลขศูนย์เป็นตรรกยะไหม
เป็น
เพราะ
เขียนเป็นรูป
เขียนเป็นรูปเศษส่วนได้ โอเคนะเข้าใจใช่ไหมคะอ่า ทีนี้เมื่อมีตรรกยะ คำว่าอะตรรกยะมีคำว่าอะขึ้นมา อะตรรกยะคืออะไร ยกมือ อ่ะ
เขียนแทนได้ด้วยทศนิยมทศนิยมซ้ำหรือเศษส่วน
อ่ะเจอไหมเจอเหมือนกันไหมคะในหนังสือ อ่าถ้าเจอ คำว่าอะแปลว่าอะไรคะ
ไม่
ไม่ตรรกยะเมื่อกี้บอกเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้พอคำว่าอะเราใส่คำว่าอะไรลงไปลูก
อะ
ใส่คำว่าไม่ ไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ ยกตัวอย่างได้ไหม มีไหม สักหนึ่งตัว เมื่อกี้เพื่อนบอกว่าไงนะจำนวนที่อะไรนะ
จำนวนที่ไม่สามารถเขียนแทนด้วย
ไม่สามารถเขียนแทน ได้ด้วยเศษ
ทศนิยม
อ่าไม่สามารถเขียนแทนด้วยทศนิยมซ้ำและ เศษส่วนอันนี้คือไม่สามารถเขียนได้มีตัวไหนอ่ะ ที่เราเคยเรียนผ่านมา เก้าส่วนเจ็ด เป็นไหม อ่ะมันก็เขียนเศษส่วนได้ เราเคยเราเคยรู้จัก
อันเดินใหม่
จำนวน เราเรียนเราเรียนอ่านเรื่อง ทฤษฎีบทพีทาโกรัสหรือยัง
สองสอง
เรียนมาแล้วอะไรนะคะ
แม่นบ่
อ่า พื้นที่ พื้นที่ของ
อันนี้มันเขียนว่าได้ไหม
เอา
พื้นที่ของ
ด้านพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนี้เนาะ เอาสองเอาเอาแบบเป็นคู่เป็นสี่ มันก็
ใช่ไหมวะ
อ่าค่าพาย ค่าพายที่เรียนวิทยาศาสตร์มามีค่าเท่าไหร่ อ่าที่เป็นเศษส่วนมีไหม ค่าพายค่าพายที่เราเรียนในวิทยาศาสตร์
ห้าห้า
สามจุดหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ นี่มันมีต่อท้ายไหม
สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้า
มี มีเยอะไหม
เยอะครับ
เยอะแล้วมันเป็นทศนิยมแบบไหน สามจุดหนึ่งสี่ อะไรล่ะเยอะแยะแล้วมันเป็นไง ซ้ำหรือไม่มันไม่ซ้ำเหมือนกับตัวอื่นๆมันจะไปเรื่อยๆที่เราเรียนวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะครูเอาเอาวิชาวิทยาศาสตร์ของเราที่เรียนผ่านมาค่าพายเมื่อกี้เราบอกว่า สามจุดหนึ่งสี่ มันเป็นค่าประมาณแต่ที่จริงเราหารไปเรื่อยๆมันเป็นไง ทศนิยมไม่รู้จบ แล้วก็ไม่ซ้ำด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้มันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ไหม ถ้ามันไม่รู้จบเราจะส่วนคือ ค่าอะไรนะเมื่อกี้
ห้า
ค่าพาย และอีกตัวมีไหม บอกได้ไหม
สามจุดหนึ่งสี่
คะ
สามจุดหนึ่งสี่
สามจุด
หนึ่งสี่
อ่าหนึ่งสี่มันก็ค่าพายเท่ากันยกเว้นตัวค่าพายตัวอื่นที่เป็นอัตตกยะ
รูท
เท่าไหร่นะคะ
รูทค่ะ
รูทอะไรนะ
รูทสอง
พูดดังๆรูทสอง
รูทสอง
square root สองเพราะเราเรียนเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัส ได้แล้วสองตัวตัวอื่นมีอีกไหมอัตตกยะ
ไม่มีค่ะ
ตกยะ เมื่อกี้เรายกตัวอย่างดูค่าพาย root สองอันนี้เมื่อกี้มีศูนย์มีอะไรนะคะมีสามมีลบห้าอ้าวจุดจุดจุดไป อันนี้ นอกจาก root สอง root ตัวอื่นมีอีกไหม root สาม ได้ไหม เราสังเกตยังไงถึงรู้ว่าเป็นอัตตกยะ ถ้าลากมันจะเป็นทศนิยมเป็นไง เป็นไงคะ
ไม่มีที่สิ้นสุด
ไม่รู้จบโอเค อ่ะ เมื่อเราเข้าใจความหมายของจำนวน ตรรกยะจำนวนอตรรกยะครูก็จะมีใบ กิจกรรม ตัวแทนกลุ่มที่เป็นหน้าที่ ผู้บริการลุกขึ้นมานับ เอกสาร เท่ากับจำนวนสมาชิกอ่าเชิญเลยค่ะอ่านให้เข้าใจแล้วทำไปกิจกรรมเมื่อทำเสร็จแล้วให้เรามาแชร์กันในกลุ่มว่าคำตอบแต่ละคนน่ะในกลุ่มเรามันเหมือนกันไหม เราต้องมาสรุปให้ได้ว่าข้อนี้เราจะตอบอะไรถ้ามันมีคำตอบสองสองอย่างแย้งกัน ครูจะให้เวลาสักสิบห้านาที นะคะ กลุ่มไหนทำเสร็จภายในสิบห้านาที มีโบนัสคนละสองดวง ขั้นแรกให้เราศึกษาอ่านแล้วก็ลองท ไปกิจกรรมด้วยตัวเองก่อน ถ้า ไม่เข้าใจ ถามครูได้ถามเพื่อนคนที่เข้าใจอธิบายให้เพื่อนในกลุ่ม ศึกษาสืบค้นได้นะคะในหนังสือสามารถเปิดได้ ถ้าไม่เข้าใจสามารถสืบค้นในอินเทอร์เน็ตได้ผู้อนุญาต ตรรกยะตรรกยะเมื่อกี้เราบอกว่าเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เราก็เขียนเหตุผลบอกว่าสามารถเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้อันไหนที่ไม่สามารถเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้เราก็บอกไม่สามารถเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้ มันก็จะเอานิยามมาใส่เอาความหมายของตรรกยะกับอตรรกยะ ใส่ตรงเหตุผล ผ่านไปแล้วห้านาทีนะคะ รู้เรื่องให้เข้าใจแล้วเขาจะสามารถทำข้ออื่นๆได้ ถ้าเขายังทำตัวเองคือทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองไม่ได้ช่วยเพื่อนก่อนนะคะ
อันเนี้ยมันเขียนเป็นเศษส่วนไม่ได้เพราะว่ามันเป็นพาย ก็ไม่ได้ดูมันเป็นแค่
นี่ไงลูกในนี้มัน ไม่ไม่พอเหรอ ไม่พอ แสดงเวลาเราจับเราเราจับแค่ ไม่น่าหรอกถึงอยู่เฉยๆมันมีอยู่ยี่สิบข้อ เพราะฉะนั้นอีกสิบข้อหลังเดี๋ยวให้เราเอาไปทำเป็นการบ้านเพราะฉะนั้นชั่วโมงนี้ข้อหนึ่ง ทำให้ได้สิบข้อ แล้ว ข้อสอง สิบสี่ข้อก็น่าจะทันไหมคะ อ่าทันนะอ่าลองดูห้านาที อันนี้พอเราทำเสร็จเราตรวจเช็คคำตอบของเพื่อนด้วยนะถ้าเพื่อน ทำไม่ถูกเราอธิบายโอเคไหม อ่ะดูดู ใช่ แล้วเราก็มาตรวจเช็คว่าเพื่อนของของเพื่อนคำตอบเหมือนเราไหมแล้วถ้าไม่เหมือนเพื่อนเขาผิดตรงไหน ช่วยแก้ นะคะ ช่วยแก้ด้วยว่าและอธิบายให้เพื่อนด้วยว่าทำไมถึงผิด
ถ้าอันไหนรูทอะมันจะเป็นอัตตกยะแต่ถ้าอันไหนไม่ได้รูทมันจะเป็นสังยะ
คะตัดศูนย์ออกให้ครูหน่อยจำนวนเต็มบวกไม่น่าเดี๋ยวเพื่อนถามครูขออภัยขออภัย หน้าหน้าหนึ่งจุดหนึ่งนะคะลูกตัดศูนย์ตรงจำนวนเต็มบวกออกให้ครูด้วยลบออกด้วย นะคะ โอ้ก็เลยสงสัย อ่าดีมาก ครูก็ตรวจเช็คไปด้วยเอกสารว่ามันผิดพลาดหรือเปล่า อ่า ยี่สิบเอ็ดได้เท่าไหร่
เจ็ดสาม
อ่าเป็นสามสามเป็นจำนวนอะไร เต็ม
บวก
เต็มบวกอ่าก็ขีดได้แล้วเป็นจำนวนอะไรได้อีก
เฮ้ยเป็น
เลขสามเป็นจำนวนอะไรได้อีก
เป็นจำนวน อัตตกยะ
ฮะ
เอ้ย
ตากยะ
ตกยะ
อ่าอันนี้ถูกอ่ะขีดแล้วเป็นจำนวนอะไรได้อีก เป็นจำนวน
จำนวนจริง
จริงอ่า นี่ก็ขีดเลขศูนย์เป็นนี้เป็นเป็นจำนวนนี้เป็นจำนวนอะไรได้อีก
จริง
อ้าวขีดอย่างเงี้ยโอเคไหม อ่าถ้าพายถ้าพายเป็นอะไรลูก ตรรกยะแล้วก็เป็นจำนวน
จริง
มันยี่สิบสองส่วนเจ็ดเป็นจำนวน
จริง
จริงอ้าวถูกต้อง ถ้าอะไรอีกเราก็ดูไปเป็นอย่างเงี้ยเป็นชุดเป็นชุดไปโอเคไหมคะ อ่าเราก็มาพิจารณาตัว สี่จุดเจ็ดห้า มันเป็นทศนิยมเป็นไง
สี่จุดเจ็ดห้าเป็นตัวเป็นบวก
เป็นทศนิยม มีจุดเพิ่มไปเรื่อยๆไหม ไม่แสดงว่าเป็นทศนิยมรู้จบแค่นี้
จบ
เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ไหม
ได้
ได้เป็นจำนวน
อัตตกยะ
เป็นจำนวน
เต็มบวก
เฮ้ย ตรงนี้ใช่ไหม ไหนนะเมื่อกี้ สี่จุดเจ็ดห้า มันเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้ ได้เป็นจำนวน
ตรรกยะ
เต็มลบจำนวนตรรกยะจำนวนจริงสามารถขีดได้หมดเลยให้พิจารณาทุกช่องไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะคะ อย่างเช่นศูนย์เมื่อกี้ศูนย์เป็น เป็นจำนวน ตรรกยะโอเคเป็นจำนวนอะไรได้อีก จำนวนจริงโอเคจำนวนอะไรได้อีก ฮะ ศูนย์เมื่อกี้ที่ครูบอกว่าเป็นจำนวนนับไหม ไม่ไม่มันไปอยู่ตรงไหน อ่าเป็นจำนวนเต็มศูนย์มันมีช่องให้ขีดไหม มีเราก็ขีดเพราะฉะนั้นเลขศูนย์มันเป็นอะไรได้ขีดให้หมดติ๊กให้หมด ศูนย์เป็นอะไรได้อ่าขีดเป็นตรรกยะได้ไหมขีดเป็นจำนวนจริงไหม เป็นไหมเพื่อนหรือยัง เช็คเพื่อนหรือยัง อ้าวทดสอบว่าในกลุ่มอะ
อะไรอะไรเป็นลบอะเต็มเต็มลบเต็มบวกอะเต็มบวกค่ะ
ตอบเหมือนกับเราไหม แล้วของใครน่าจะถูก ของคนนี้อ่า อ่ะทุกคนวางปากกาอย่าเพิ่งทำหยุดก่อน ที่เหลือค่อยไปทำต่อนะคะ เราจะมาวิเคราะห์ร่วมกันว่าไอ้ข้อหนึ่งที่เราตอบมาเนี่ย แล้วเรา ดูกับเพื่อนเพราะฉะนั้นคำตอบที่ส่วนใหญ่เป็นของกลุ่มนะคะอ่ะข้อหนึ่งข้อหนึ่ง เลขหกเป็นจำนวนอะไรคะ ตรรกยะกลุ่มไหนตอบอย่างอื่นมีไหม เลขหกตรรกยะเป็นจำนวนอะไรได้อีก จำนวนจริงเพราะฉะนั้นเลขศูนย์ต้องขีดกี่ที่ สามที่ ข้อสองลบสี่ส่วนสองเราหารเป็นอะไรได้อีก
จำนวนตรรกยะ
เป็นจำนวนตรรกยะเป็นอะไรได้อีก
จำนวนจริงครับ
จำนวนจริงเพราะฉะนั้นลบสองก็ต้องขีด
ถูก
ถูกกี่ที่
สามครับ
สามที่พิจารณาให้ดีไปโอเคไหมคะ มีกลุ่มไหนไม่เข้าใจมีไหม อ่า เพราะนั้นทำมีมีกลุ่มไหนทำข้อสองครบทั้งสิบสี่ข้อ ยกมือหน่อยสิคะครบอ่ากลุ่มหนึ่งทำทันกลุ่มสองทำทันกลุ่มสี่เหลือกลุ่มห้ากับกลุ่มสาม โอเคไม่เป็นไร ถ้าเรารู้ความหมายว่า เราจะต้องวิเคราะห์จำนวนนี้ไม่ใช่เห็นเป็นเศษส่วนแล้วตอบตรรกยะอย่างเดียว เราต้องดูว่ามันเป็นจำนวนอย่างอื่นได้ไหม นะคะ มีไหมในใบกิจกรรมใน อะไรต่างๆที่พูดมาอยากจะรู้ว่าจำนวนนี้เป็นอะไรถามไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นเธอดู ข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะแบบแบบกิจกรรม ไป จำนวนนี้เป็นจำนวนเท่าไหร่ ลบ ลบสี่ลบสี่เป็นจำนวนอะไรได้บ้างเราก็ต้องมาพิจารณาแบบนี้ โอเคไหม เป็น จำนวนเต็มลบ จำนวนตรรกยะ จำนวนจริง นะเราต้องพิจารณาอย่างนี้ โอเคไหมคะ ทีนี้เมื่อกี้ ใบกิจกรรมตรงนี้ เราจะ ให้ครูจะให้เราแต่ละกลุ่มสรุปนะคะสรุปว่าไอ้จำนวนตรรกยะเนี่ยมันมีจำนวนอะไรได้บ้างจำนวนอัตตกยะมีจำนวนอะไรได้บ้างแล้ว จำนวนจริงที่ หัวข้อคือจำนวนจริงประกอบด้วยจำนวนอะไรได้บ้าง
งงนะงงนะ งงนะ
หัวข้ออย่างจำนวนจริง
จำนวนจริง
มานำเสนออีกทีหนึ่งพร้อมกับแบบฝึกที่เหลือ เข้าใจใช่ไหมคะ อ่าชั่วโมงหน้า เอา mind map แล้วก็แบบฝึกหัดที่ใบกิจกรรมที่เหลือที่ยังทำไม่เสร็จ ให้เอามานะคะ
เด็กๆคะเดี๋ยว อาจารย์คณาจารย์ทั้งหลายเนี่ยมาจากหลายแหล่งนะคะด้วยความชื่นชม ดังๆเสียงดังๆลูก
ค่ะแล้วก็ ไม่ค่อยได้เรียนอย่างนี้ค่ะเพราะว่าส่วนมากครูจะให้เรียนแล้วก็ ให้ทำงานแล้วก็ได้ทำอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ มันไม่ค่อยได้ทำงานเป็นกลุ่มค่ะ แล้วก็วันนี้ก็สนุกค่ะที่ได้มาเรียน
ความรู้สึกคือสนุกนะคะค่ะอ่านักเรียนจะกล่าวขอบคุณท่านอาจารย์ปาริดาอย่างไรเชิญจ้ะ เป็นผู้แทนเนาะ
ขอขอบคุณคุณครูค่ะที่สอนแล้วก็ให้ความรู้ในวันนี้ค่ะ
นะแค่นี้ครูก็ชื่นใจอ่ะครูมอบรางวัลให้
ค่ะ
ปากกาทองหน่อยปากกาทอง
การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แล้วพบว่านักเรียนได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีม ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความสุข และกระตือรือร้นในการทำงาน นักเรียนที่เข้าใจเนื้อหาได้รวดเร็ว สามารถช่วยเหลือนักเรียนที่ยังไม่เข้าใจได้ดี เป็นการเข้าสู่การเรียนแบบ Active Learning ค่ะ